ค่ะกราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ พวกเรานะคะมาจากเค
ค่ะ เครือข่าย
รือข่ายดนตรีสร้างสุขค่ะ
ดนตรีสร้างสุขค่ะ
ก็มีมาจากที่ไหนบ้างคะ
มาจากชุมชนลัดหลวงนะคะ จากพระประแดง แล้วก
ชุม็ ชนสันติราษฎร์นะคะนนทบุรีและก็
ใช่ พวกเรา
สมัชชาศิลปินนะคะ
ค่ะ
กทมนี่เองนะคะ ค่ะพวกเราก็มารวมตัวกันวันนี้ก็จะมาให้ความสนุกสนานกับพี่ๆน้องๆนะคะ
อ่า
คนไหนสนใจก็มาที่ซุ้มนี้ได้เลยนะคะ วันนี้จะมีการแสดง เป็นอะไรดีคะ น้องแนน
เป็นการแสดงร้องเพลงค่ะ แล้วก็เต้นประกอบเพลงด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็เต้นสนุกสนานกันเลย
มีแดนเซอร์สวยๆด้วยนะคะคนไหนชอบแดนเซอร์มาทางนี้เลยนะคะไม่ให้เสียเวลานะคะเวลาเรามีน้อยมาก บทเพลงแรก
เพลงแรกเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
เพลงคนดีสีเยาวชนไทยค่ะ
เป็นยังไงคะคนดีสีเยาวชนไทย
เป็นเพลงในทำนองของ
อ๋อ
อ่า
ดาวมหาลัยนั่นเอง
ใช่ ใช่
ว้าวเดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าเป็นยังไง ต่อไปเลยนะคะสารวัน รำวงนะคะสารวันเข้าโลง ขับร้องโดยเยาวชนของสสสนะคะน้องแววมณีศรีสุพรรณศรีสุวรรณนะคะ
ค่ะแต่ขอบอกก่อนว่าเพลงของเราเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่
แล้ว อ๋อแต่งโดย
อ่า โดยน้องๆเยาวชนของเรานั่นเอง
เยาวชนของเรานี่เองนะคะทั้งร้องทั้ง
ใช่ค่ะ
เต้นทั้งแต่ง
อ่า
ว่าอะไรจะขนาดนั้นล่ะคะ
เรามาดูดีกว่าว่าจะเลิศขนาดไหน
จะมันขนาดไหน
อ่า
เอาต่อกันเลยนะกลับมาทำไม
โดยน้องสุรัตน์บุญมีทวีค่ะ
และ
อายุแค่11ปีเอง
11 ปีเองนะคะแต่ความสามารถนี่
สุดยอดเราต้องมาฟังกันดีกว่า
สุด และอีกหนึ่งเพลง
ตชดขอร้องค่ะ
ขับร้องโดยน้องสุ
น้องสุรัตน์บุญมีทวี
เอา4เพลงก่อนนะ
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณหลาย
ฮัลโหล ดาวไปลูกหลา
ค่ะ
ตั้งใจเรียนเด้อลูกดาเด้ออย่าไปกินเหล้ากินยาเด้อมันบ่ดี
ค่ะ โอเคค่ะ คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
เออ
เยาวชนคนไทยทุกท่านโปรดหันมาฟังทางนี้ได้มา อย่ามัวแต่ไปเล่นเกมเดินเที่ยวเดินเล่นสำราญจิตใจ บ้านเมืองกำลังวิกฤตเยาวชนควรคิดหาทางแก้ไขอย่ามัวไปหลงมัวเมานะอย่ามัวไปหลงมัวเมาดื่มเบียร์ดื่มเหล้าไม่ดีรู้มา มันไม่ดีนะคะคุณน้องขา เหล้าเบียร์เป็นสิ่งไม่ดีดื่มแล้วไม่มีประโยชน์ใดๆเดี๋ยวโรคก็มาถามหาตับไตตามมาก็ความวุ่นวายดื่มแล้วก็ไม่เป็นสุขมีแต่ความทุกข์อย่างนี้เรื่อยไปอย่าดื่มเลยนะพี่ค่ะควรจะหันมาออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงทันทีสุขภาพแข็งแรงทันทีแล้วจะไม่มีโรคอันตรายมันดีจริงๆนะคุณน้องขอบอกขอบอก หันมาดื่มน้ำดื่มนมไม่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์ใดๆเด็กไทยคนไหนที่ดื่มไม่มีใครปลื้มนะจะบอกเฮ้ยตั้งใจตั้งหน้าเล่าเรียนเร่งรัดภาคเพียรเพื่อประเทศไทยเยาวชนคนดีของชาติปัญญาฉลาดพาชาติแจ่มใสไม่ยุ่งกับยาเสพติดเหล้าเบียร์ทุกชนิดห่างไกลเข้าไว้ผู้ดีคิดดีทำดีผู้ดีคิดดีทำดีนี่แหละเป็นสีของเยาวชนไทย เยาวชนฉลาดพาชาติเจริญนะคะคุณแม่ค่ะสุดยอดสุดยอด
แม่นละลูกหลากินเหล้ามันขมกินนมดีกว่าเด้อเออเออเออ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะก็บทเพลงต่อไปนะคะก็เป็น บทเพลงสารวันเข้าโลงนะคะรำวงค่ะ
อ๋อสารวัตรลำวงนะคะ
เชิญร่วมสนุกกันหน้าเวทีได้นะคะ
โอ้ยแล้วกันโอ้ยโอ้ ละนาย น้อยอ่อนแอนแม่นมิ่งสาวสวรรค์สารวันตาคมสง่าสมแท้นอ ละนาย เข้าลงสารวันเข้าลง เข้าลงสารวันเข้าลงเข้าลงน้อยสารวันเอ๋ย เข้าลงแล้วฟังน้องสิเดียวเพลง พี่ชายทำไมจึงสูบเอาไว้อยู่ในลำคอ เข้าใกล้คลื่นไส้จริงหนอ ลำคอลำคอพี่จะพัง สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นหน่อยสา รวันเอ๋ย ลุกขึ้นแล้วน้องขอพี่ชายบอกพี่ชายเลิกสูบได้ไหมสูบต่อไปอันตรายแท้ๆขอพี่แกอย่าต่อแย่แต่ต้องพี่จงเชื่อคำน้องขอได้บ่ละน้องโอ้ สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าหน่อยสารวันเอ๋ย เดินหน้าแล้วขอฉันนะ สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังน้อยสารวันเอ๋ย ถอยหลังแล้วขอฉันเดินหน้าเดินหน้าแล้วขอฉันรำต่อฉันแม่ฉันพอมามวนน้ำกันสาแล้ววันนี้เริ่มขึ้นเริ่มลง เริ่มขึ้นแล้ว สิเอวเคล็ดดอกเนาะโอ้ ย ก็ขออภัยในความขัดข้องด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเสียงปรบมือนะคะสารวันเข้าโรงของเราก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
<laughs> สารวันเข้าโลงนะชื่อแปลกดีค่ะ ก็ผ่านไปนะคะจากน้องๆชุมชนลัดหลวงพระประแดงนะคะ
ค่ะ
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 ค่ะเดี๋ยวให้น้องลงไปพักนิดหนึ่งแล้วเราจะเปลี่ยนแดนเซอร์นะคะ
มาดูว่า
มันมี2 ชุด
จะสวยเลิศขนาดไหน
ค่ะ ขอเชิญ น้องอาร์ตเลยนะคะบนเวทีเลยค่ะเชิญแดนเซอร์เลยนะคะ บทเพลง กลับมาทำไม นะคะและตชด.ขอร้องนะคะ ลองตชด.ขอร้องก่อนใช่ไหมลูกตชด.ก่อนโอเคค่ะตชด.ขอร้องก่อนนะคะ โอ้โห
ดูชุดแดนเซอร์เรานะคะ
อลังการมาเลยนะคะ
อลังการมากเขียวอร่ามมาเลย
มาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อ่ะใช้ไมค์ตัวนี้ลูก
ตชดย่อมาจากตำรวจชายแดน น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนที่ไกลแสน ไกล มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทยนอนกับดินนอกินกับทรายลำบากเพียงไหน ก็จะทน ลงจากดอยเขาให้พักผ่อนเพียง7 วัน เดินผ่านกระท่อมริมทานขอน้ำกินขันเถิดนะนามน น้องจงเห็นใจ ตำรวจไทยที่มาทุกคนถ้าน้องไม่ด่าว่าบน ขออยู่ด้วยคนกับสาวชาวดอย หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ มีเสียมสักทอมีจอบสักหากจะทางให้ราบหมดดอย แล้วผูกหัวงา อยู่กับขวัญตา เนื้อพลอยจะทางดงป่าดอยสร้างวิมานน้อยชายแดน วิงวอนผ่านท่านผู้การรักษาเขตขอร้องให้ท่าน สมเพชเพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน เอ็นดูเถิดครับอย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดนขออยู่ทำงานทดแทน รักษาชายแดนสัก3-4 ปี วิงวอนผ่านท่านผู้การรักษาเขตขอร้องให้ท่าน สมเพชเพราะพวกกระผมกำลังมี แฟน เอ็นดูเถิดครับอย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดนขออยู่ทำงานทดแทนรักษาชายแดนสัก3-4 ปี
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องด้วยนะคะน้องสุรัตน์นะคะเสียงดีมากๆโอ้ยแดนเซอร์ก็สวยด้วยนะคะ ส่งใจไปถึงตชด.นะคะผู้ที่รักษาเขตแดนให้ประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ มาฟังอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ
ครับเรามารับฟังบทเพลงเร็วๆกันบ้างนะครับใน